อธิบายประโยชน์ของหญ้าหางม้าหน่อย ทำไมถึงเลือกตัวนี้ใส่ในสารสกัดเยอะกว่าพวกไบโอตินซิงค์คะบอกเป็นความรู้หน่อย ได้เลยนะคะ ในโทบี้ฮอเทลเนี่ยมีสารสกัดจากหญ้าหางม้าเข้มข้นถึง สามร้อยห้าสิบสี่ มิลลิกรัม เรียกได้ว่าเยอะมากๆ แล้วเข้มข้นเต็มโดสสุดๆ ที่เลือกใส่เยอะที่สุดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหัวใจหลักเลยนะ คือเราอะอยากทานแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลง สอง ทานแล้วปลอดภัยมั่นคงทานต่อเนื่องยาวๆได้ สาม ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเส้นผมและหนังศีรษะเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า การที่จะผลิตอาหารเสริมเพื่อบำรุงและฟื้นฟูเส้นผมและหนังศีรษะจากภายในเนี่ยควรจะเป็นอาหารเสริมที่สกัดมาจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งใช้วิถีธรรมชาติบำบัดมันจะดีกว่า ทานได้ดีกว่าต่อเนื่องทานได้ต่อเนื่องดีกว่าในระยะยาวมากกว่าที่จะไปใช้พวกยาหรือสารเคมีนะคะ เพราะว่าอันนั้นน่ะมันอาจจะมีผลข้างเคียงนั่นเองค่ะ แต่ตัวนี้รู้จักกันเป็นอย่างดี รู้จักกันเป็นวงกว้างในวงการแพทย์แผนโบราณ เพราะว่าตัวหญ้าหางม้าเนี่ยเขามีศักยภาพสูงมากในการช่วยชะลอการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ ทำให้รากผมแข็งแรงกระตุ้นการเกิดใหม่ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ทำให้เลือดเนี่ยและวิตามินสารอาหารต่างๆเนี่ยเข้าไปเลี้ยงรากผม เข้าไปเลี้ยง เข้าไปเลี้ยงหนังศีรษะได้ดีนะคะ เส้นผมรากผมจึงแข็งแรง ผมเกิดใหม่จึงยาวไวแบบเต็มแม็กแล้วทางแบรนด์เนี่ยก็ไม่ลืมที่จะใส่ zinc amino acid นะคะ ไบโอติน นั่นก็คือวิตามิน บี เจ็ด นะคะ แล้วก็วิตามิน บี สาม เข้าไปด้วย อันนี้คือสารสกัดที่เราเลือกมา เพราะมั่นใจแล้วว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี และเข้าฟื้นฟูเส้นผมและหนังศีรษะแบบตรงจุดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าที่แบบเฮ้ยทำไมทานหลายคนทานแล้วไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง มันจะมีสารอันตรายอะไรหรือเปล่าผลข้างเคียงมีไหมอันนี้บอกได้เลยว่าสบายใจไปได้เลย เพราะว่าตัวนี้สารสกัดหลักเป็นสมุนไพรจากหญ้าหางม้า นั่นคือหัวใจหลักคือเราอยากจะทานแล้วปลอดภัย คนที่เรารักทานแล้วปลอดภัย ลูกค้าทานแล้วโอเค ไม่มีผลข้างเคียง นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะให้ตอบโจทย์กับคนทานมากที่สุด สามารถทานต่อเนื่องได้ยาวๆ และเห็นการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ